ตัวเลขนะเพิ่นเว้าไว้ว่าแปดมันมา
อ๋อแปดมันมา
ห้ามันตาม
ห้ามันตาม
แปดมันมาหามันตาม
แปดมันมาหามันตาม
สี่มันนำ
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 สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผ็
ก
ครับ
มปู่ยอดเนาะ
ครับผม
ปู่ยอด
ก็มาตามจริงๆนี่ปู่ยอดนี่ฝันไปแล้ว ผมเอาแบบมาตามต่อเอ้ตอนคลิปแรกนั่นปู่เว้าความฝันเพราะว่ามันมาหลายช่องนะครับ ปู่อ่าให้ปู่เว้าความฝันคลิปที่ผมมาถ่ายคนเดียวไหมให้กับช่องอื่นเพิ่นหูนำนะ
อ๋อ
เอฟ ซี มันเพิ่นสิได้หูนำกันนะครับ
คลิปแรกนั่นฝันเห็นหลวงปู่ขาวกับหลวงปู่สวง
ครับ
เพิ่นมาชวนไปบาดนี้เพิ่นเว่าอีหยังแน่โดนแล้วก็ลืมแน่ละได้
อืม
อ่าเพิ่นก็ว่า มันหลงได้ตัวนี้
ฝันฝันแต่ต่องวดปุ่นเนาะ
อืม
เออ มันโดนแล้ว
โดนโดนแล้วมันก็เลย
ลืมความฝัน
แต่
ลืมลืมความ
แล้วล่ะ
ลืมความฝัน
ฝัน
มันสิเว้าแบบเก่า
อ่า ครับมันสิบ่ได้เนาะ
มันบ่ได้บาดนี้
ครับ
ครับ
เอาตัวเลขไปเลย
แต่ว่าเพิ่นก็ว่า
มันมาหามันตามสี่มันนำ
เออ
อืมเออ มันเข้ากันตัวนี้
ปริ ปริศนาบ่นี่
อ่า
แม่นอาจจะเป็นปริศนา
อืม
แล้วแล้ว
แปดมัน
แปด
มัน
มา
แปดมาหาตามสี่นำ
อืม
บาดนี้มาเมื่อวันก่อนนี่
ครับ
โอ้เมื่อวันที่เท่าใดบ่แม่นเมื่อวานก่อนดอกวันที่วันเมื่อคืนสิบเอ็ดทำวันที่สิบสี่
ครับ
เมื่อวันที่สิบสี่นั่น
หึ
พวกผู้ใหญ่
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่แล้วบ่แม่นสิบสี่ติปู่ยี่สิบสี่บ่
ยี่สิบสี่
บ่เมื่อวันที่สิบสี่
ครับ
ไปบวงสรวงผู้ใหญ่ใหม่
อืม
อยู่บ้านใต้เอก อันนี้เพิ่นก็เว้าคือกัน แต่ว่าเว้าคนละเลข มันก็เลยเป็นเลขพี่เลขน้อง
ครับ
ไปฮอดหันบวงสรวง อันปูมองมั่งในวัด เห็นเลขเก่าตัวหนึ่งอยู่ในหัวหมู
ครับ
บาดแนมาศาลที่สองบ่เห็นหยังมาศาลที่สามก็บ่เห็นหยังไปศาลที่สี่เพราะว่าเพิ่นมีศาลเจ้าอยู่สี่ศาล
โอ้
ครับ
เออเพราะว่าหมู่บ้านเพิ่นน่ะมันมีสี่หมู่ก็สามหมู่บ้านเพิ่นก็เลยมีศาลสี่
ไปหลายหม่องครับตรงนี้ ครับ
ศาลบ้านสามศาลวัดนี่หนึ่งบาดนี้ศาลสุดท้ายได้เลขห้าไอ้เก้าไอ้ห้าห้าสามตัวตัวแรกได้เก้าตัวที่สองได้ห้าได้สาม
ครับ
ไอ้หัวหมูหัวหมูที่สี่เนี่ยก็เลยมันบ่ตรงกับความฝันปานใดแต่ว่ามันก็ผิดกันแต้มหนึ่งผิดกันแต้มหนึ่งบัดนี้ก็มาฝันย้ำเมื่อคืนว่านอีกเทื่อหนึ่งฝันเห็นพ่อใหญ่ที่ที่เพิ่นบอกเลขสองหนึ่งเขาตอนสองหนึ่งเพิ่นก็บอกเขาไปของเพิ่นอยู่ก็ได้ออกคลิปกับเบาที่ไปอยู่อันสองหนึ่งแต่ว่ามันล่าล่าแห้งมันใกล้มือสิออกก็เลยบ่มีผู้ใดถือหรอกนะ นั่นคือผู้ใหญ่ที่มาอีก แต่พ่อใหญ่ที่ก็บ่ได้บอกเลขนะ
ครับ
เพิ่นว่ากูมีเป็ดอยู่สองโตว
อืม
กูสิให้มึงเอาไปเลี้ยงโอ้ยบ่เลี้ยงดอกเพราะบ่ฮู้จักเลี้ยงเป็ดบ่เคยเลี้ยงเป็ดขายได้มันก็สิจักบาทบัดนี้คันบ่เลี้ยงกูสิเลี้ยงไว้บัดนี้เป็ดแม่สองโตวเนี่ยลูกหลายแฮงลูกหลายแล่นลงน้ำบัดนี้มัน มันยังอยู่สี่โตวที่มันแล่นบ่ทันเขา จับเอาจับเอาจับเอาไปลงน้ำเออขันจับเอาไปลงน้ำก็จับไปอยู่ มันเหลือสี่โตวที่มันแล่นบ่ทันเขา
ครับ
ครับเป็ดเทศตัวนี้เพิ่นก็บ่ได้บอกเลขก็เลยว่าปริศนาตัวนี้อยู่กับคลิปครั้งแรก
อืม
เลขหยังนะเขียนเลย
อ่าโตโตที่ไปบวงสรวงเลขหยังก่อนปู่
เก้าห้าสาม
เก้าห้าสามอ่าฝันรอบสุดท้ายนี่คือบ่ได้ตีเป็นเลขบ่ครับ เป็ด
ก็ตีเป็นเลขตัวเก่าตีเป็นเลขตัวคลิปแรก
เป็นแปดห้าสี่นั่นบ่
แปด แม่นแม่น
อืม
ตีเป็นเลขตัวเก่าก็เลยคิดว่าตัวเก่าสิมาตัวนี้เพียงแต่ใกล้เคียงซื่อๆ
อืม อ๋อ
ตัวตัวเก่าหาสาม
ครับ อืม มีเอ่อสรุปแล้วเลขของปูนี่
สองถุง
สองสองเม็ดเนาะมีแต่สามตัว
อ่ามีสามตัว
บ่ได้เพิ่มอีกบ่ มีมีเพิ่มบ่
โอ้สิเอาเพิ่มอีก <laughs>
ล่าล่าสุดมีเพิ่มบ่
สอง
ล่าสุด
สองตัวมัน
เอาเป็ดสองตัวน่ะบ่บ่เอาเป็นเลขบ่ปู
มันบ่มีแต่มันได้มาจังซี่
เป็ดสองตัว
ไอ้ตัวนั้น
ลูกมันสี่
ลูกมันสี่
อ่า
แต่มันก็อยู่ในห้าสี่แปดสี่
รอที่ยายหัดเลย
อืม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 ถามตอนนี้
เพราะว่าเลขสองตัวสิอยู่ในแปดสี่ห้าสี่
บ่เพิ่ม
อืม
โอ้ สองตัวสิอยู่ในแปดสี่ห้า
แปดหาสี่
เอ้ยแปดห้าสี่ถ้าตัดออกมาก็จะเป็นแปดห้า
ครับ
แปดสี่
อืม
แปดสี่ห้าสี่แค่นั้น
ห้าสี่เออ เออ
เอา
ถ้า
อืม
เขียนตัวน้อยๆให้เพิ่นจักหน่อยก็ได้
ถ้าแม่นพ่อถ้าแม่นพ่อจะตัดเป็นสองตัวนี่ครับ
ตัวไหน
ตัดตัวใดครับ
แปดสี่ห้าสี่
ฮะ
แปด
แปดสี่ห้าสี่
แปดสี่ห้าสี่คันมันตัด
แปดสี่ห้าสี่แปดห้าส่วนตัวห้าแปดส่วนตัวเนาะ
เออก็มีสามหาง
แปดสี่
คันตัดตัดตัวเทิง
แปดห้าก่อน
ตัด
เอาเอาแปดหาก่อนบ่
อ่าแปดห้าแปดสี่แล้วก็ห้าสี่แค่นั้น
อ่าเพราะว่าตัว ตัวเทิงมันผันเกี่ยวอยู่
อืมครับ
แปดห้า
เออแต่ตัวนั้นบ่บ่ฝันเกี่ยวดอกตัวเหล็กทางล่างนะ
แปดสี่ แล้วก็
ห้า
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 สี่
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 นั่นละครบแล้วเนี่ยสามตัวในหัน
อื ม
สวยงาม
ตัดออกมาก็ได้แค่นี้
แสดงว่าอ่าปูปูนี่ ที่ฝันมานี่คือมักเลขที่ฝันได้ก่อน
ครับเพราะว่ามาฝันเห็นพ่อใหญ่ที่ก็มั่นใจตรง มั่นใจเพราะว่าเพิ่นเพิ่นมาให้ปริศนาตัวนี้นะ
อืมเพราะ อืม
มันสิมีลูกเป็ดหลายแห่ง
ไปไงที่นี่ไดครับไงที่ใด
อืม
พ่อใหญ่ที่พอ
อ๋อผมนึกว่าที่นี่บ่แม่น
ซื้อคือกัน
บ่แม่น
บ่
อืม
พ่อใหญ่ที่เนี่ยเป็น
คิดว่าแต่ที่
นี่ที่ท่อท่องตัวนั้นที่ท่อทหาร
อ๋อเอฟ
พ่อใหญ่ที่เนี่ยเป็นพ่อของอ่าปู่ยอด
ซีจะสับสนนะครับ
อ่าเป็นพ่อของ
อ๋อ
คิดว่าแต่ที่นี่บ่แม่นเนาะ
อ่า บ่แม่นอ่าปู่
เอาให้ผู้
อ๋อ
อ่าโชว์ตัวเลขนะ
แต่ฝันเห็นเพิ่นเที่ยวก่อนมันถือกนั่นนะ
ครับก็เลยงวดนี้ฝันเห็นอีก
อ๋อ
เอองวดนี้ฝันเห็นอีก
มันก็ต้องถือ
เออก็เลยคิดว่ามันสิถือกอีก
อื
อ่า
มเอาโชว์ตัวเลขให้ เอฟซีเป็นเบิ่งแหน่ปู่
ครับผม
นะครับอ่า
นี่
นะครับ
ฝันแรกที่ว่าเห็นว่าใหญ่ที่เลยคือ แปดห้าสี่บอกครับ
เอ่อ
บ่แม่น
บ่แม่นบ่แม่นฝันว่าอ่าปู่ขาวกับลุงปู่
บ่
คนละเทื่อ
สวง
เออ
ส่วนไปเอาเลข
ชวนไปเอาเหล็ก
อ่า
ครับ
คือ แปดห้าสี่
แม่
ครับ
อ่าแล้วก็มาฝันว่าไอ้หยังก็บ่ได้ฝันไปบวงสรวง
ไปบ่สวงไป
อ่าไปได้เก้าห้าสาม
เก้าหาสาม
อืมแล้วก็ ฝันล่าสุดก็คือ
ฝันเห็นพ่อใหญ่ที่มันกลับมาตรงกับเลขตัวนี้นะก็
อืม
อื
ครับ
เลยแยกเอา
อื
มครับผม
ม ก็มักเลขอ่าชุดบนเนาะปูเนาะ
แม่น
นะครับก็ตัดให้แล้วเด้แปดห้าแปดสี่แล้วก็ห้าสี่แต่ว่าไอ้ชุดสุดท้ายบ่ได้ตัดให้
ตัวนี้
อ่าท่านผู้ชมก็เอาไปตัดเอาเองนี่เนาะบ่าวอีสาน
เก้าห้าสามนี่บ่ได้ตัดให้เนาะ
ตัวนี้มันตัวนี้มันบ่ฝันย่ำนะมันย่ำ
ครับ อ๋
ฝันย้ำ
ตัวเทิง
อ
ย้ำแต่แปดห้าสี่
อ่า เพราะว่างวดที่ผ่านมาพญายที่เพิ่นก็งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับ ปูมีหยังฝาก เอฟ ซี เนี่ยครับ
เพิ่นให้
เนาะขอบคุณหลายๆครับปูผมครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ยอด
ผมปู่ยอดนะครับ
รวย
ให้โชค
ฮะ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม